นี่พี่น้องโอ้ย ก็แต่กลอ่อมๆครับ อืม โอ้ท่านได้ซับแห้งอยู่ พอแล้ว อีกตัวหนึ่งครับ นี่โอ้ สี่ตัวแล้วพี่น้อง นี่โอ้ยหาแล้วครับ หกครับพี่น้องโอ้โหนี่ เจ็ดตัวครับโอ้ คักขนาดบานนี่ นี่ตัวที่แปดครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวนะครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวก็สิพามาขุดจีนูนนะครับมื้อนี้หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับ ไปลุ้นกันนำกันนะครับ พี่น้องสิได้บ่ครับมื้อนี้ ไปกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องหูแรกครับ นี่หูสิอยู่น้ำกกใหม่แนวนี้เนาะกกน้อยๆนี่ครับ หูสิสั่นลงไปน้ำหากเลยครับเฮาสิกล ข้างๆครับแบบนี้ ค่อยๆกลเข้าไปครับ หูลงไปทางคุณครับพี่น้อง มา นี่เอาค่อยๆสะโศกลงไปค่อยๆครับ เกือบซับพี่น้องโอ้ย อีกตัวหนึ่งครับนี่ เห็นแต่ปีกนี่ นี่ตัวใหญ่ๆเลย นี่พี่น้องจกเบิ่งครับหูสุดแล้วครับ นี่สามตัวครับหูนี่ อุ้ยไข่ก็มีพี่น้อง ปล่อยอีกแล้วครับ มาเบิ่งว่าหูนี่สิตื่นบ่พี่น้อง หูหันขุดเพาะเจาะก็พอนะครับ นี่พอแล้วตัวหนึ่งครับ นี่เอาใส่ใบตองไว้พี่น้องนี่ จะเอาใส่ขวดโน้ยนี่ตัวหนึ่ง นี่โอ้ นี่ สุดแล้วครับพี่น้อง สี่โตครับหูนี่ อืม นี่ครับ โอ้ลงไปพี่พี่น้อง นี่นี่โอ้ นี่โอ้ตัวนี้บริษับพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ ตัวแบบใหญ่ครับ อันนี้ตัวน้อย โหลงไปข้างในครับ นี่พี่น้อง นี่บริษับเลยครับตัวนี้ นี่โอ้ นี่พี่น้องพออีกแล้ว โอ้ หาเบิ่งหมูครับ โอ้ยพี่โอ้ย นี่สามตัวแล้วพี่น้อง ตันแล้วครับได้สามตัวครับหูนี่ นี่ อืม อืมตื่นแห้งพี่น้องนี่ พอได้โสลงมาพอเลยครับ อืม แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เนาะครับ สองตัวครับ อืม โอ้ตื่นแห้งพี่น้องนี่ท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ นี่ นี่ครับ สุดแล้วครับ นี่พี่น้องโอ้ย พอแต่กลอ้อมๆครับ อืม โอ้ท่านได้ซับแห้งอยู่ พอแล้ว อีกตัวหนึ่งครับ นี่โอ้ สี่ตัวแล้วพี่น้อง นี่โอ้ยหาแล้วครับ หกครับพี่น้องโอ้โหนี่ เจ็ดโตครับ โอ้ คักขนาดบานนี่ นี่ตัวที่แปดครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย แปดโตครับนี่ หูเดียว อืม นี่ครับกกไม้หน่อยตายครับ ขุดอ่อมๆเบิ่งครับ นั่นพี่น้อง นี่พอแล้วตัวหนึงครับ นี่อู้ย สองตัวเท่านั้นบ่ล่ะหูนี่ สองตัวนี่แหละครับ นี่ คนแล้วเขาก็สิถมไว้ครับพี่น้อง หัวขาพี่น้อง นี่นี่นี่โอ้ย ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ย ตัวแบบใหญ่ น่าสิมีตัวเดียวครับพี่น้อง หูตันเลย นี่ครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับ หูน้อยๆครับนี่ นั่น เห็นแล้วพี่น้อง ไข่แน่อยู่บนเลิกครับ นี่ อืม ตัวเดียวขอรอครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยมากลนข้าวเดียวครับ ได้ พี่แล้วครับได้ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ ไปครับ นี่พี่น้องโอ้พออีกแล้ว บ่เลิกครับนี่ นี่โอ้ นี่ สองตัวแล้วครับ สุดแล้วครับพี่น้อง สองตัวครับหูนี่ มาครับพี่น้องเบิ่งควายนี่กัน ควายนี่เป็นตาใหญ่อยู่ครับ นี่อุ้ย พอแล้วพี่น้องโอ้ นี่ ตัวแรกครับ นี่โอ้ย นี่ครับนี่ นี่ อืมมีอีกพี่น้อง นี่ครับ สี่ตัวแล้วครับ นี่ หาหกครับนี่ นี่ โอ้สับจ่อยพี่น้องเอ้ยอยู่หม้องนี้ครับเตื้อๆหนึ่งครับบ่เห็นครับ อยู่เป็นเวิ้งเลยครับหม้องนี้ นี่ครับพี่น้องอุ้ยมีแต่ตัวงามๆเลยครับนี่ ครับพี่น้องมาคราวเดียวนึงครับนี่ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาขุดจีนูนครับหมานคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ